ดีครับ วันนี้จะมาอธิบายอีกครั้งนะฮะสำหรับคนที่จะซื้อโปรแกรมของอาตัว Python ไปใช้งานที่เครื่องเพื่อช่วยช่วยโพสต์นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ทุกโปรแกรมนะของ Python นะครับของ Python จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบเครื่องที่จะเอาไปใช้ก่อน ก่อนที่จะโอนเงินสั่งซื้อนะครับ โดยการเข้าไปที่ลิงก์ตามที่ผมจะส่งให้หรืออตัวแทนก็ดีเอาลิงก์นี้ส่งให้ก็ได้นะครับ แล้วจะมีไฟล์นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า check your computer ready นะครับ จะมีอยู่ สาม ไฟล์นะ โหลดทุกไฟล์นะครับ คลิกดาวน์โหลดเลยนะ ทุกไฟล์ คลิกทีละไฟล์นะครับ ใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วให้เข้าไปลบไฟล์เดิมออกก่อนนะครับ ลบไฟล์เดิมออกก่อน ลบออกให้หมดเลยนะ ไฟล์ที่เคยดาวน์โหลด แล้วมาดาวน์โหลดใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าคุณดาวน์โหลดผิดพลาด หรือดาวน์โหลดซ้ำเดิมเนี่ย มันจะขึ้นเป็นวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองอ่ะ ดาวน์โหลดไว้ที่ไหนจำไว้ด้วยนะครับ อ่า ไฟล์แรกไปแล้ว <coughs> นะครับ อ่า ทีนี้ต่อมาเป็นไฟล์ที่สอง ดาวน์โหลดทุกไฟล์นะครับ ย้ำว่าทุกไฟล์นะฮะ ไฟล์ที่สองนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ไฟล์ที่สาม ดาวน์โหลดเลย รอสักนิดนึงนะครับ กดดาวน์โหลดเลย ไฟล์ที่สาม ตัวโปรแกรมนี้จะเป็นตัวทดสอบเครื่องว่าเครื่องคุณสามารถรันได้หรือเปล่า โอเค สเปคเครื่องเนี่ย ผมเคยบอกไว้แล้วว่า Windows เจ็ด ถึง Windows สิบ นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการ Windows หกสิบสี่ บิต นะครับ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้นะ หกสิบสี่ บิตเท่านั้น แล้วก็แรมต้อง สี่ กิกนะครับ ขึ้นไปนะครับ สี่ กิกขึ้นไป แล้วก็ไม่ต้อง แล้วก็ไม่ใช่ว่า สี่ กิกที่ว่าเปิด Windows มาปุ๊บ Windows กินพื้นที่ไปแล้ว สามจุดห้า กิกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องดูสเปคของตัวเองด้วยนะ เครื่องอืดเครื่องช้านี่คือรันไม่ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดทุก สาม ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ คุณจะได้ไฟล์ประมาณนี้ เครื่องไหนที่ไม่โชว์นามสกุล .zip ศูนย์ศูนย์สอง ให้ทำตามนี้นะครับ บน Windows เนี่ย ถ้าเป็น Windows Windows สิบ นะ ถ้าเป็น Windows สิบ ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่า Windows เจ็ด จะเป็นแบบไหน ให้ไปที่ View นี้นะครับ ไปที่ View แล้วไปที่ Option ตัวนี้ เสร็จแล้วมันจะขึ้น Pop up ขึ้นมาแบบนี้ ให้ไปที่ View เหมือนเดิม เลื่อนนะครับ เลื่อนหาข้อความที่ชื่อว่า อ่า Hide extension นะครับ ผมอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะ for no file type ตอนแรกมันจะติ๊กถูกอยู่ ให้เอาติ๊กถูกนี้ออกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น don't show hidden file เนี่ยให้เป็น show ไปซะ กด apply นะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์คุณโชว์นามสกุลไฟล์ขึ้นมานะครับ คุณจะได้รู้ มีกรณีศึกษานะครับ กรณีถ้านะครับ ถ้าคุณโหลดไฟล์ซ้ำหรือโหลดไปแล้วไม่เข้าใจเอ๊ะไฟล์ไปอยู่ไหนหาไม่เจอโหลดซ้ำอีกรอบนึง มันจะเกิดอาการนี้ครับ หลายคนผิดพลาดเพราะตรงนี้นะเอาคุณก็โหลดซ้ำไปอะไรเงี้ย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับ มันก็จะเป็นอาการแบบนี้มันจะมีวงเล็บเห็นไหมวงเล็บไปแทรกอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ แตกไฟล์ไม่ได้เลยนะ วิธีการคือลบทั้งหมดที่อยู่บนดาวน์โหลดเนี่ยไฟล์ที่เกี่ยวกับตัวนี้นะลบออกทั้งหมดเลยแล้วโหลดใหม่ อย่าให้มีวงเล็บแบบนี้ต้องเอาออกต้องลบลบออกเลย ลบไฟล์นั้นออกเลย แล้วก็โหลดใหม่ให้เป็นไฟล์ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Windows เจ็ด ผมไม่แน่ใจว่าการที่จะให้เขาโชว์นามสกุลไฟล์ทำแบบไหนผมผม เดี๋ยวนะ กรณีถ้าเป็น Windows เจ็ด นะครับเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะ แล้วไปที่ Organize นะครับ Folder Search Option ตรงนี้นะ Folder and Search Option กดไปนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยเห็นไหม หน้าต่าง View แล้วก็ปกติมันติ๊กถูกที่ Hide Extension for No File Type เนี่ย ให้ติ๊กออก แล้วก็โชว์ซะ โชว์ตรงติ๊กตรงนี้นะฮะ แล้วกด Apply เท่านี้ไงฮะ ในส่วนของ Windows เจ็ด นะครับ หลังจากนั้นให้คุณไปโฟกัสที่ไฟล์ที่ลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ มันจะมีไฟล์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สาม กรณีถ้าในเครื่องคุณโชว์เป็น ศูนย์ศูนย์สอง และ ศูนย์ศูนย์สาม ไม่ต้องไปสนใจ ให้โฟกัสที่ไฟล์ตัวแรกนะครับ ที่ไม่มีนามสกุลหรือมีนามสกุลลงท้ายด้วย ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คลิกขวา เปิดด้วยโปรแกรม เซเว่น zip extract here นะครับ extract here เสร็จแล้วคุณจะได้โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า check your computer ready ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ครับ มองหาไฟล์ที่ชื่อว่า check your computer ready exe นะครับ ที่เป็นรูปเหมือนกับบ้านหลังคาสีเขียวๆเนี่ย ดับเบิลคลิกเลยครับ ดับเบิลคลิกเลย รอจนกว่าตัวโปรแกรมหน้าจอสีดำจะเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วเข้าเนี่ยหน้าจอ Facebook อย่างเงี้ย ถือว่าเครื่องนั้นใช้ได้ ใช้โปรแกรมได้นะครับทำไมผมถึงแนะนำให้ทำแบบนี้ต่อเพราะว่าขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมเนี่ยนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมต้องทำแบบนี้เหมือนกัน เป็นการเตรียมตัวก่อนว่าคุณจะทำความคุ้นเคยกับการโหลดไฟล์ประเภทแบบนี้หรือเปล่า เพราะโปรแกรมก็จะมีการโหลดไฟล์ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันนะครับ แล้วค่อยไปแตกซิปนะ ถ้าทำผิดขั้นตอน อีกกรณีหนึ่งที่เห็นทำผิดพลาดกันก็คือ ดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วไม่ได้คลิกขวา extract here แต่เป็นไปดับเบิลคลิกไฟล์ แล้วมันก็เปิดไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ อย่างนี้ไม่ถูกไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับนะ อย่าดับเบิลคลิกเปิดไฟล์แบบนี้ให้ปิดไปเลยนะ ให้คลิกขวาอย่างเดียวนะครับ แล้ว extract here หรือไปที่ เซเว่น zip อ่า เจ็ด zip เนี่ย แล้ว extract here นะครับ ถ้าใครไม่เครื่องไหนไม่มี เซเว่น zip ให้ติดตั้งซะนะครับ โอเค วันนี้ผมมาแค่นี้ครับสำหรับคนที่จะซื้อโปรแกรมนะ ต้องทำเงื่อนไขพวกนี้ก่อน เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยผมไม่ได้คือใจก็อยากขายทุกคนอยากขายที่มาเนี่ยอยากขายหมดแหละนะครับ เพราะมันก็คือเงินเนาะใครไม่อยากได้เงินบ้างเนาะแต่เงื่อนไขคือต้องทำพวกนี้ก่อน ถ้าเพราะว่าผมไม่สามารถ support คน สิบ ยี่สิบ คนหรือ สามสิบ คนในเวลาเดียวกันได้นะแต่ละคนต้องพยายามในเบื้องต้นก่อน โปรแกรมมันไม่ได้ใช้งานง่ายๆ เหมือนโปรแกรมสำเร็จรูปทั่วไป ผมเคยเกริ่นในหลายๆคลิปแล้วว่าโปรแกรมนี้เบื้องต้นแรกๆเลยเนี่ยผมทำเมื่อเพื่อใช้เอง แต่ตอนนี้ผมก็พยายามทำไฟล์หรือทำตัวเลือกของโปรแกรมให้ให้มันให้ให้สามารถปรับแต่งได้ให้ให้ใช้งานได้ในแบบกรณีเอาไปใช้กับเครื่องอื่นอะไรเงี้ยก็มันก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วแหละนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าง่ายที่สุดเนาะอันนี้ต้องเรียนรู้กันนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ